โรงเรียนวัดหนองรีจังหวัดนครนายกร่วมกับชมรมพุทธศาสตร์สากล โดยทีมผู้ประสานงานโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกเด็กดี V-Star ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายกได้จัดค่ายพุทธธรรมนำชีวิต อบรมคุณธรรมด้วย เจ็ด บทฝึกพัฒนานิสัยบัณฑิตนักปราชญ์ หลักสูตรห้องเรียนต้นแบบ โครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนหนองรีจังหวัดนครนายก ซึ่งมีนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมกว่า สองร้อย คน โดยได้รับเกียรติจากดอกเตอร์สมชาย นาคนัท รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครนายกเป็นประธานกล่าวเปิดงาน จากนั้นนางสาวนิตยา ผาติโสพล หัวหน้าศูนย์ส่งเสริมมาตรฐานศีลธรรมโลก ชมรมพุทธศาสตร์สากล เป็นวิทยากรแนะนำโครงการและการใช้สื่อ รวมถึงนำคุณครูเข้าฐานกิจกรรม เจ็ด บทฝึก ห้องเรียนต้นแบบของโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก หลักสูตรห้องเรียนต้นแบบ ในส่วนของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ก็ได้เข้าฐานกิจกรรมทั้งหมด สาม ฐาน ประกอบด้วยฐานที่ หนึ่ง ฐานถอดและวางรองเท้า ฐานที่ สอง ฐานทำความเคารพปฏิสันถานคุณครู และฐานที่ สาม ฐานทำความสะอาดและจัดระเบียบ ซึ่งน้องๆนักเรียนทุกคนนะคะ ก็ได้ให้ความร่วมมือกับทุกฐานกิจกรรมเป็นอย่างดีค่ะ นอกจากนี้หลังจากจบฐานกิจกรรมทีมงานยังได้ให้นักเรียนสรุปว่าได้รับความรู้อะไรบ้าง จากการเข้าฐานกิจกรรมตลอดทั้งวัน สำหรับการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ คณะผู้บริหารและคณะครูนักเรียนต่างมีความรู้สึกประทับใจ สนุกสนานปลื้มปิติเป็นอย่างมาก ทั้งยังมีความตั้งใจจะนำความรู้ที่ได้รับในครั้งนี้นะคะ ไปฝึกฝนที่โรงเรียนต่อไปด้วยค่ะ